คุงเกมเมอร์ดีนะกับน้องผมเองนะนี่น้องผมมาเล่น
อยู่นี่อยู่นี่
เกมอะไรนะ
เออ Block Strike
บล็อกสโอ้ ขี้แตกเลย
เฮ้ยใครยิงโอ้โหอันนี้เรา
เป็นด่าน random นะครับมั่วๆไป เฮ้ยเกมเสียงดำไปหน่อยนะขอโทษด้วยนะครับ
อ้อ
นะช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้ยินนะฮะก็ได้ทำการ
อันนี้คือเป็น
เฮ้ยได้ปืนเลเซอร์เบส ปืนเลเซอร์
ไม่ใช่ดิงเกอร์
เอาเหรอเบสอยู่ไหนเบส
ยิงมันอยู่
โห
ดูในโลกนี้รู้อ๋อก็อยู่ข้างๆกันเนี่ย
โอ้ไม่ใช่อะไรเหี้ยไม่ใช่ความจริงเว้ย
อ๋อที่ไหน
เอาเบสคุงเดท
อ้าวก็ถูกยิง ดูครับผมสายโหดนะครับ
เฮ้ยที่อยู่ทีมอะไรทีม red ใช่ปะเบส
ทีมเลสให้มันทีมอะไรวะ
เบสอยู่ไหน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 โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง
อยู่ที่ฐาน
ใครยิงกูวะไอเบสใช่ปะ
สวัสดี
ดีครับนี่น้องเบส
นี่หนูกำลังเล็งอยู่
reload กัน
มันไม่มีใครเดินมาอ่ะ อ่ะ
โหน้ำลายพุ่ง
เครื่องบุกแหลกจังเอ้ยได้ปืนเดิมเว้ยบุ๊ก
โหยเลือดเหลือ10
เลือดหนูเหลือ80
เอื้อขี้แตก
อ่ะบุ๊กมา
นึงอาจจะ ขยับไมค์กัน โหปืนนี้รัวจริงอะไรจริงแรงจริงด้วย
บุก
ต้อง
เดี๋ยวไปบุกไปฐานมันกันเปล่า
เอื้อขี้แตก
ตามหนูนะ
เอาดี
เอามาเดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วตามอยู่ตามอยู่
อยู่ข้างล่าง
ช่างแม่ง
บุกอย่างนั้นอ่ะ ยืนริมเว้ยแล้วก็ยิงมันเลย
พอมันเกิดมาก็รอแม่งใช่ไหม
ตอนมันเกิดมา จะเล็บอยู่ตรงนี้ จะไม่ค่อยโดนลูกหลงไว้ตรงนี้
เอื้อขี้แตก เห็นเหลือคนเดียวนะ
เอ้ยวิ่งวิ่งรถโดนยิงตูด
โดนยิงตูด
หนีไม่ทัน นี่เดี๋ยวเจอ
<laughs> เฮ้ยมาแล้วเว้ยสอยแม่งเลย
ปืนตู
ไปละหนึ่งแบบเรื่อยเลย
นี่โบก เฮ้ยโบกใช้ฟาร์มาส
ฟาร์มัสเหรอ
ฟาร์มาสดีนะ
คืออะไรฟาร์มัส
อุ้ยฟาร์มาสกาก
ตายแล้วเนี่ย
ต้องไอ้นี่แม็กจะ
โดนอักไม่อักน่าอาคิดว่าอักดีกว่าเนื่องจากใน PB นะ PB อักแม่งโคตรดีเลยที่ยิงนัดเดียวดอก
หนูว่า อันนั้นอะไอ้อะไรนะ
ยังได้ฟาร์มัสซ้ำ
ไหน
ไม่ใช่ไม่ได้
ไหนดูหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออันนี้ได้ปืนใหม่จำชื่อมันไม่ได้
ดีมากนะโอ้โหมาแป๊บเดียวขี้แตกเลยโดนก๊อกยิงหัว
ดีอยู่ เอ้ยไอ้นี่ดี
หืมเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม้ฟาดหน้า ไม้ฟาดหน้า
โอ้โหโคตรดีเลยฮะได้อะไรมาเนี่ย
อุ้ยบุ๊กหนูได้โลว่าสิ่งที่หนูเกลียดที่สุดในอันดับ3ของโลก
ทุเรศว่ะ เออเฉาะเฉาะ ฆ่าใครไม่ได้เลย
ผมลืมบอกไปอะอันนี้คือโหมดใหม่นะครับเพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยมีสถิเป็น sniper ว่ะเวท
เอ้ย
ชิป
ได้ AWP เหรอ
เออไม่ใช่ sniper ตายแล้วเนี่ย
sniper กับ AWP มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
เอาเหรอไม่รู้เอ้ย
ดู
ได้ Nova Grappler มาหนึ่งเฮ้ยมาอะไรมาอะไรมึง
โอ้โห โนว่า แกปเปอร์เฮ้ยไอ้นั่นมันเวนการ์ดไม่ใช่เหรอ
ใครรวยใครรวยใครรวย ใครรวยใครรวยโอ้โหตกใจ
ฆ่าทุกคนในเซิร์ฟ โดนฟาร์มาร์ฆ่า
โหแม่งมาแล้วว่ะเบสชิปหาย
เดี๋ยวเราอยู่ไกลๆกันดีกว่า
เอาดิเอาดิเอาดิใครมาใครมานะฮะอันนี้มีเสียงนะใครมาใครมาเฮ้ยอะไรกระตุกกระตุกโอ้กระตุก
โอ้ยเครื่อง
เครื่องไม่ลื่นนะ
โอ้คิดว่าเครื่องหนูลื่นมากเลยใช่
โห มาปรับก่อนปรับก่อน
เครื่องหนูลื่นมาก
โอเคมา
ไม่ต้องปรับหรอก
นี่แหละลื่นปืดๆโอ้โหได้ลูกซอง
โคตรปื๊ดเลย
โดน
เป็นจังได้แค่
เอ้ยปืนนี้มันคุ้นๆโอ้โหปืนเบสนี่
นี่บุ๊กดูปืนหนู
อาจจะมีเสียงแทรกบางอย่างนะฮะ
บุ๊กดูปืนหนูเขียวแจ๋วเลยบุ๊กดูปืนหนู
ไหนโอ้โหเขียวจริง
บุ๊กดูปืนหนูเฮ้ยบุ๊กช่วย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 
เฮ้ยได้ FAMAS ได้ FAMAS ได้ FAMAS
ช่วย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 
เอื้อขี้แตก
ขี้แตกโอ้พร้อมกันเลย
โหฆ่าใคร ไม่ได้เลย
เฮ้ยได้ดิงเกอร์ได้ดิงเกอร์ เฮ้ยเข้าขวาเข้าขวา
ได้ก๊อกกากะ
ได้เข้าโอ้โหหนูบอกว่ามันเข้าขวาก็ไม่ยิงเลยยิงซ้ายเออดี
ฮะค่ะ
เฮ้ยของเขามันเข้ามาข้างหลังบุ๊กอ่ะ
เอาจริงดิ
เออบุ๊กไม่เคยมองเลยเพื่อนก็ยิง
เฮ้ยได้ FAMAS เว้ย
เออกูรู้ตามหนูมานะ เอ้ยไม่ใช่ทางนั้น
ไม่ บุกเดียวบุกเดียว โยโร่โยโร่เมฟจริง
นี่หนูชอบอยู่ในน้ำเว้ยมันจะหลบ
นี่ฆ่าได้ด้วย
คนคนจะไม่ค่อยมองเว้ย
โหเฮียมองมันบานเลยเฮีย
มันมีคน
ไอ้น้ำขึ้นยาก
นี่ขึ้นง่ายนี่ไง
เฮ้ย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 
นี่ฆ่าเลยครับ
ช่วยกันฆ่าดิ
โอ้ยเรือเหลือ3เมื่อกี้แล้วก็เหลือ0
เลือดยังเหลือร้อยอยู่เลย
เฮ้ยได้ปืนเดิมอีกแล้ว
ฆ่าได้ด้วย
อี มา
ยุ่งอะไรมึงยุ่งอะไรเสือกอะไรมึงเสือกอะไร
ลาเดืออายเดือ เป็นจังไรแค่
เฮ้ยกระตุกกระตุกอะกระตุกมาก
จังไร
โหอัดคลิปแล้วกระตุกอะ
พื้นที่เกือบเต็ม
เหลือ14 กิก ทั้งหมด32
มานะครับเดี๋ยวผมจะไปบุกกันนะครับ
โหดู
นี่
ปืนรัว
โอ้โห
เฮ้ยมันเล็งได้ด้วยนี่หว่าเล็งดีฮะงานนี้
เล็งแล้วมันไม่ช่วยอะไรเลยนะ
เฮ้ยเล็งมันซูมเว้ยมันซูม แม่นขึ้นอ้าวดีเอาดี
มันคือ 0%
โอ้ยชิดมันมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ยิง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 เอื้อขี้แตก
ตอนนี้ พวกโนว่าชิบหายกันหมดแล้วนะ
เฮ้ยมันนำเราไป20 กว่าคะแนน ทีมเราทีมเลสนะทีมเลส
อุ้ยไม่ถึงเราอยู่ทีมเลสนี่เอ้ยบุ๊กหนูได้ไม้กระบองอะ
มา จริงดิ
ไม้กระบองฟาดหัวคน
เฮ้ยนึงขอปรับก่อนปรับก่อน
เฮ้ย
โหว่ากลับไปคงไม่ตายไม่ตายวะเฮ้ยยังรออยู่ด้วย เราเป็นหน่วย support
โดน
หน่วย support หน่วย support
โอ้
ไอเบสเป็นไร หน่วย support เป็นหน่วย support
หัวเข่า แตกมั้ง
โอ้ยเย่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 หน่วย support หน่วย support หน่วย support จะตายนะครับหน่วย support
โอ้โหตอนนี้หน่วยโนวานี่
หน่วย support
หน่วยโนวานี่วิ่งไม่ไหวแล้วเอาให้หน่วย support มาตรงนี้แหละ
เฮ้ยเฮียเป็นหน่วย support เว้ย
เฮ้ยทำไมหน่วย support ไปอยู่หน้าฐานทีม blue วะเห็นปะหน่วย support มาอยู่หน้าฐานทีม
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออ
blue
<laughs> เออว่ะ
เอามันกลับมาเอาจะกลับมา
เออพอพูดไปมันก็จริงเลยเฮ้ยเมื่อกี้
อะไร อ๋อมึนกัน
ให้ดูดิให้ดูเดี๋ยวผู้ชมว่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
หน่วยเอ้ยเอาหนูหน่วยอะไรวะเนี่ย
นี่นี่นี่ นั่นนะฮะว่ามาอยู่หน้าฐานทีมบู หน่วย support
เออดิ
เฮ้ยข้างข้างข้างเอ้ยมีคนมาข้างๆเว้ย
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างซ้ายมาข้างขวาบุกข้างขวาบุก
ด้านไรล่ะ เอ้ยบุก
โอ้ยเบสทำไมเบสมันโคตรลื่นเลยวะ
โอ้เครื่องหนูเลื่อนตั้งแต่นานแล้ว
ยิงแม่ง ยิงแม่ง
ยิงหลังยิงหลังโอ้ช่วยนะเนี่ย
ก็ตายฮะ
เครื่องหนู
เฮ้ยใครมันยิง เฮ้ยไม่มีคนได้คาตานะด้วย พูดถึงคาตานะก็คิดถึงนั่นน่ะฮันเตอร์อะที่เอาคาตานะไล่ฆ่าเฮียหาคลิป
โอ้ อ๋อ
เฮียแม่งไม่หยิบอะแม่งไม่หยิบ AK
อ่ะเล่น Hunter กันป่ะ
แม่งอะไร ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แบบนี้มันกว่าอ่ะ
เออมัน
อ๋อ ใครเห็นเครื่องผม
โหได้คาตานะว่ะเฮียได้คาตานะ
ใครเห็นเครื่องผมก็จะรู้นะครับว่าผม
โคตรลื่น
ยิงรัวแค่ไหน
โหผมกระตุ
ยิงฆ่าทุกคนในเซิร์ฟอ่ะตอนเนี้ย
กมากก่อนนะบอกเลย
มาจัดหมดครับ
เว้ยกดขึ้นไงกระโดดเหรอ
ไม่ใช่หันหัวขึ้น
ให้หัวขึ้นแล้วไงต่อเดิน
หันหัว
โอ้ง่ายชิปงงตั้งนานกดกระโดด
อุ้ย
งงกับไมค์ครับกู
ควายจัง เอ้ยไม่ได้ด่านะแค่ชม
นี่ฟันฟันฟันไม่ให้หมดเลย
นี่
โอ้ยฆ่าได้ด้วยคาตานะเฮดฮะ ผมแม่งมาทีมบูหมดเลยวะเอ้ยทีมแม่งมาทีมบูแม่งมาทีมเลสหมดเลยกู
หน่วย support อะไรหน่วยอะไรมาหมด
โหยกิ้ง เฮ้ยมันมาเพื่อตายแน่เลยวะ
แอบยิงตูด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 
คาตานะเนี่ยฟันแหลก
เนี่ยฟันฟันเหรอ
ทำแหลกขาดแน่นอน
ฟันเฮ้ยบุกบุกบุกนะบุกบุกบุก
เอาบุก
บุกบุกบุกที่ผายแล้วเรือเหลือน้อย
บุกครับบุกบุก เฮ้ยบุกไปแล้วเว้ยคาตานะตายแล้วเว้ย บุกไป ตายไปตายยิงแม่ง
มันจะเปลี่ยนสายไปเรื่อยๆเว้ย
งงอ่ะฝันอะไรทางนี้
ใครเห็นเครื่องผมแล้วจะมาบอกว่าผมโหดนะครับผมเล่นมันเป็น12 เดือน
2 เดือนกว่า
บุ๊กเล่นมันแค่ 2-3 วันเนี่ย
เออทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ก็โหดปะล่ะ
เว้ยมาซ้ายมาซ้ายมาซ้ายเข้าซ้ายเข้าขวาเลยเว้ย
ผมมันนำเรา20 กว่าแต้มเพราะเบสคนเดียวเลยเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ทำทีมกาก
อุ้ยหนูเก่งกว่าบุ๊กอีก
โหยเฮียฆ่าได้1 คนด้วยดูดิ
ใครอยู่ที่หนึ่งดูหน่อยครับ
ฆ่าได้2 คนนะเอาเด้
ใครอยู่ที่หนึ่งดูก่อนครับใครอยู่ที่หนึ่ง
ไอเบสชิปไอเอ้าเบสอยู่ทีม red เหรอ เฮ้ยอยู่ทีม blue หล่อควายสบายดีจัง
จริงเหรอ
โอ้โหพี่อยู่ทีม red ครับอยู่ทีม
ปุ๊กอยู่ทีมเลด
red ครับอยู่ทีม red
เฮ้ยแล้วทำไมหนูยิงทีมบูไม่ตายวะ ไอ้บ้าเอ้ยไม่โกงนี่หว่า
โอ้ยเจอปืนรัวๆชิบหาย
เฮ้ยโดนขวานโดนขวานมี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 ขาเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าขวา
เฮ้ย อ้าวเบสถูกฆ่าอ้าวเบสไม่ถูกเฮ้ยเอาเบสแม่ง kill 2 คนติดเชดเด้โหดสัตว์
เอาตายแล้ว โอ้คิวสองคนที่ก็ตายอยู่ดี
คิวได้1ฮะ คิวอีก1ฮะโอ้โหเบสยิงทีหัว
เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องผมไม่ดูเลยว่าผมโหดแค่ไหนเนี่ย
โหมี เนี่ยเดี๋ยวบุกกันเลยเบสบุกบุก
ตอนนี้ผมไปอยู่ฐานมัน
โอ้โหแต่มันบุกเรามาเยอะมากเลยตอนนี้
ตอนนี้กันฐานให้ได้ก่อน
กันฐานให้ได้ก่อน นะว่าเราแบ่งส่วนหนึ่งบุกฝั่งโน้นซึ่งฐาน เออเบสบุกกันเลยบุกเดียวเลย
ได้
บุกเดียวเลยเบสบุกเดียวเลย
เดี๋ยวช่วยจัดการไอ้นี่ก่อนกวนตีน
เดี๋ยวพอมันไปหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวพอมันไปหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวบุกโอเคไปหมดแล้วบุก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 
โอ๊ยหนูบุกไม่ได้กระสุนหมด
อ้าว ก็ตายซะ
ก็
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอื้อ
เหลือสาม
เฮ้ยมันมาฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
มันเข้าตั้ง มัน ซ้ายก็มา
จริงดิ ขวาก็มาซ้ายก็มาโห
มันแบ่งทีละ3คนเว้ยไม่ฉลาดกันจังนู่น
มันทีมเดียวกันมันนัดกันเล่นหรือเปล่า
มาบกหนูฆ่าหลายๆคนนะใช้แมกกาซีนจ่อมาก
มาไปไป
จ่อ หัว โดนไปโดนไปโดนเอาไปเอาไปเอาไป เป็นจังได้แค่เออจังได้
โหโหยิงทีหัวหลุดเลยเบส โหเบสแม่งเล่นก๊อกยิงทีหัวหลุดเฮ้ย
ไม่ใช่ก๊อก
กระสุนหมดชี้ ฆ่ากูทีฆ่ากูที
คน
นั่นแหละ
ที่ใช้ดาบอ่ะเออโชคดีด้วย
เออมันกระสุนในเงินหมดวะโอ้โหได้ปืนเลเซอร์ เรียกว่าอะไรนะ โอ้โหเบสเห็นเบสปิวด้วย
ตอนนี้ผมกำลังบุกอยู่นะครับ ซ่อนตัวมากกว่าพูดง่ายๆเอ้ยเอ้ยมึน ตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย Angle Head ฮะ
อย่าคำตายอย่า
เข้ามา ช่วยเบสมาช่วย
ตายแล้ว
ไอ้ช่วยฆ่าให้แล้ว
โอ๊ย มันฆ่าหนูหนูฆ่ามัน
เนี่ย
ฆ่ามัน เอ้ย
มันเออ
มันไม่ใช่หนูอ่ะฆ่ามันแล้วหนูก็ไปฆ่าใครก็ไม่รู้อีกคนนึง
ก็คือเฮียไม่ใช่แล้ว
เอ้ยไม่ใช่หนูไปฆ่ามันแล้วมันก็มาฆ่าหนู เอ๊ะ
เอ้ยตาย โอ้ยแล้วก็ฆ่าได้ว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนทางยาวไกลจ้ะ
เอ้ยตอนนี้ห่างกันประมาณ
เฮ้ยมีคนอยู่ในน้ำเว้ย
10 กว่า
ยิงหัวแม่ง หวัดดีฉันรักนาย
ใครใช้ไฟเซเว่น
เฮียเนี่ยแหละ
อุ๊ย
ตายแล้วด้วย
ทำไมมันเกลื่อนๆอย่างนี้
เออเกลื่อนเกลื่อนมาก
ไฟเซเว่นปืนก๊อกกากะ
บุกเลยเบสบุกเลยเบสแม่งนำเลยวะเฮ้ยเบสแม่งโยโร่
ว้า บอกไง บอกแล้วครับ
เอื้อแป๊บนึงขอปรับเต็มเลย
ใครโหด
แม่งหน้าจอไม่ค่อยลื่น
ไม่มีใครโหดมากกว่าหนู
จริงดิ
ในเซิร์ฟนี้ไม่มีใคร มีใครไหม เอ้ย หนูเป็นคนที่เลเวลเยอะที่สุดในเซิร์ฟ
จริงดิ
เออ
เอ้า
ไม่รู้หรอ
เออจริง
หนูเลเวล10คนอื่นเลเวล4 3 2 1แน่บุ๊กหนูได้แบตแล้ว
ไหนไหนไหน ไหนดูก่อน
เออฟาดหัว
เออ เฮ้ยได้ขวานว่ะ
เฮ้ยบุ๊กไปบุกกันไปบุก กันคนที่ถือแบตนะอยู่ข้างหลังบุ๊กอะ
ไม่รู้ไม่ชี้เห็นแม่ชีอาบน้ำอยู่อาตมาเลยแอบดูเห็นอะไรใหญ่ใหญ่
อยู่หันตามมาเลยแอบดูเห็นอะไรใหญ่ใหญ่อาตมาไม่รู้ไม่ชี้อาตมาเดินไป
อาตมาไม่รู้ไม่ชี้อาตมาเดิน อาตมาก็โจใส่ฮึบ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 
อาตมากระโจนใส่ ฮึบฮึบ
เรียบร้อย Angle Head ฮะ
เออ
เบสสวัสดีเบสสวัสดี
ฆ่าฆ่าฆ่า I want to kill you again หลบครับ
เอื้อขี้แตกโหยืนเฉยนึกว่ามันจะไม่เห็น
เออว่ะโอ้โหโคตรไม่ถึง
เฮ้ยเห็นได้ลูกซองมาได้ลูกซองสอย
บุ๊กหนูได้ปืนกลบุ๊
ลูกซองดีป่ะ
กไปก่อนเลยไม่ดี
เอ้า เฮ้ยบุก
มันจะมีลูกซองสองแบบ
มีลูกซองสองรู
อ๋ออันนั้นดี
สองรูพ่องอะรูเดียว
อันนั้นก็ดี อันนี้มันเป็นไออ่ะจะดีแต่
ไปดูไป
ถ้ามันเป็นนม
ที่เป็นเงี้ย
อันนั้นแหละดี
เนี่ยยิงหัวยิงตัวทีเดียวตายเลย เนี่ย S P S P A S ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน ไปแล้วดิ <laughs> เอาลูกซองยิงมั่วเลย ใครชนะ อ้าวมันนะอะโถแล้ววะ
มันจะนะแต่เราต้องนะก่อนมัน
เอ้ย เราโต้คืน
ประมาณ
เราได้ปืนกากมาแล้วครับ
โอ้โห94แล้วเราแพ้บุ๊ก
ดาวเพียทำไมวะ
อะไรเรา
เออตก
ไม่ตกไม่ตก
อยู่ได้
ตอนนี้เราอยู่บนเตียงนะครับเตียง เอาแม่เจ้านะครับ ตั้งชื่อเตียง
โอ้แม่เจ้าโว้ยอ้าว
อุ้ยตายคนสุดท้าย
ฮะขอจบคลิปเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ฮะก็ จบคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ